สถานี สุรินทร์เป็นขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ สี่ สอง เจ็ด ต้นทางจากสถานี นครราชสีมา ปลายทางสถานี อุบลราชธานี ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the local train
เย็นเลยนะคะรถเสียเวลา
number four two seven
เสียเวลาเป็นเกือบสามสิบนาทีเลยนะคะเอฟ
from Nakhon Ratchasima to Ubon Ratchathani.
ซี จากสถานีนะคะรอบเย็นนะคะ
Passengers are traveling on this train.
เดี๋ยวเรารอขบวนรถก่อนนะคะ
Please kindly board on platform number one. Thank you.
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรารอขบวนรถสี่สองเจ็ดต่อนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ เราไลฟ์เป็นช่วงรอขบวนสี่สองเจ็ดนะคะ เพราะว่ารถล่าช้าเสียเวลานะคะเราก็เลย ต้องรออีกนะคะเพื่อนสิ เดี๋ยวก็เข้าแล้วนะคะ มาถึงหนองเต็งลำชีนะคะมาถึงสุรินทร์ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะคะโดยประมาณนะคะ จะมี รถเสียเวลานะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดก็จะล่าช้าหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็ คุยกันไปก่อนนะคะพี่ซี คุยกันไปก่อนพบปะกันไปก่อนนะคะหน้าเป็นมันหมดเลยนะคะพี่ซีหน้ามันมากเลยนะคะก็ ออกจากงาน หน้าขี้เหร่หมดเลย <laughs> หน้ามันเลยนะคะ ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะเราอยู่ที่ สถานีรถไฟนะคะก็มา มารอนะคะ เราไปหลายที่เหมือนกันนะคะไปที่วัดเทพสุรินทร์นะคะแล้วก็ มาที่สถานีรถไฟ พอไปรอที่วัดเทพวัดเทพสุรินทร์เราก็ไม่ได้ ไม่ได้เปิดเสียงมากนักเราก็เลย มาไลฟ์ที่ จุดนี้แทนนะคะ ถ้าไลฟ์อยู่ในจุดชุมชนหมู่บ้านไทยสมุทรนะคะเขาก็เปิดเพลงกันนะคะเขาว่าเป็นวันหยุดก็จะเปิดเพลงกัน เราก็เลยย้ายที่นะคะมาอยู่ในสถานีรถไฟนะคะ ก็ อยาก พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่เข้ามาชมช่องของเรานะคะ ก็ เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี ไลฟ์สไตล์ด้วยดีเสมอมานะคะ ก็ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังขอบคุณผู้ไม่ประสงค์ออกนามขอบคุณแรงสนับสนุน ที่ กดไลค์ให้โดยไม่ ประสงค์ที่จะเอ่ยนามนะคะ แล้วก็ ผู้ที่เคยอยู่ด้วยกันจับมือด้วยกันมานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แอดมิน ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะ ยังจับต้นชนปลายอะไรอะไรก็ ทำมาก็ก็จริงนะคะ เอฟ ซี มาถึงระดับ สามหมื่น คนก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่า มัน ยังไม่ เท่าที่ควรนะคะ นะคะรถมาแล้วนะคะ เอฟ ซี แอดมินทำคลิปบ่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ รถมาแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี เลยฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ฝากทุกคนทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ไประวังอันตรายจากรถด้วยครับ
ก็ ช่วยกันผลักดันกดไลค์กดแชร์นะคะ ชมคลิปของเราด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ขอบคุณ เก้าสิบเก้า ล้านดวงใจด้วยนะคะ ที่เข้ามารถเข้ามาแล้วนะคะ ก็พามาชมรถไฟนะคะเพื่อน บ้านอยู่ใกล้รถไฟนะคะ ก็จะได้ประมาณ ชมสถานีรถไฟนะเพื่อน
โปรดทราบที่นี่สถานีสุรินทร์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดสวมดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
เดี๋ยวเราเดินไปนะคะฝั่งโน้นนะคะ
รถไฟแห่งประเทศไทย ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
มีกี่ตู้มี
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
สามหรือสี่ตู้คะเนี่ย หนึ่ง สองสาม สี่ตู้ค่ะสี่
Attention please. Welcome to Surin Station. Please check your belongings before leaving the train.
นี่ก็จะไปอุบลราชธานีนะคะ
Highly appreciate
ตรงนี้นะคะ
Your forward serve. Thank you.
คนเยอะนะคะวันนี้ ขอบคุณ เก้าสิบเก้า ล้านดวงใจด้วยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจกับช่องตะวันรัศมีไว้ดีเสมอมานะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กำลังใจกันนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งโน้นนะคะเดี๋ยวรถก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะออกแล้วนะ ไลฟ์อยู่ใช่ไหม ค่ะพอดีมี น้องๆ YouTube สวัสดีลูก เอฟซีหน่อย
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ช่องวิถี บ้านนอกนะคะ หรือวิถีคนสุรินทร์นะคะ ก็ฝากติดตามช่องของน้องด้วยนะคะ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วย ยังไม่ได้ผ่าน อะไรนะ ยัง ชั่วโมงอยู่นะคะ แต่ผ่านกฎเกณฑ์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ยังขาดชั่วโมงอยู่นะคะ อันนี้ก็ช่องวิถีบ้านนอกนะคะไอ้วิถีคนสุรินทร์นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวิถีคนสุรินทร์นะคะ ก็ฝากติดตามน้องเขาด้วยนะคะโอเคนะคะเพื่อนนะคะ ก็ฝากด้วยยังไลฟ์อยู่ไหม
ได้อยู่
เออไลฟ์อยู่ก็เปิดได้นะคะ ไปเลยก็ไลฟ์เลย ขอบคุณหนึ่งร้อยเก้าล้านดวงใจนะคะ นี่ก็ฝากน้องด้วยนะคะ วิถีคนสุรินทร์นะคะ เพราะเป็นเด็กบ้านนอกเด็กใหม่สู้ใหม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนก็เป็น เด็กสร้างพยายามผลักดันเขานะคะ ให้มา จุดนี้ก็ แอตตะวันก็ ตั้งแต่เขายังสามสิบสามคนนะคะก็จุดนี้ก็ได้ สองพัน คนฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สนทวิทย์สวัสดีครับนะคะ ก็ สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมาก็ฝากน้องเขาด้วยนะคะฝากวิถีคนสุรินทร์ด้วย นะคะเขาก็ยังทำช่องใหม่อยู่ประสบการณ์ยังไม่ได้อะไรเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังนะคะสินะคะขอบคุณหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านดวงใจด้วยนะคะสวัสดีสนสนทวิทย์สวัสดีครับครับผมเดี๋ยวมาอยู่ดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็จะมีรถรถไฟมาจากอันนี้ไหมคะมาจาก รถลำชีหรือเปล่าใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะมาถึงตอนไหนเดี๋ยวดู ลำชี จะมาถึง อืม ล่าช้าสามสิบเอ็ดนาทีนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะฝากช่องของน้องเขาด้วยนะคะวิถี คนสุรินทร์นะคะ ยังเด็กอยู่ แล้วก็สวัสดีสนทวิทย์ด้วยฝากฝากช่องสนทวิทย์ศูนย์หนึ่ง Channel ด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะได้สู้นะคะ ของพวกเรา ก็ผ่านแล้วแต่ว่าเรา ไลฟ์เพื่อ นี่นะคะผ่านจนจดพวกนั้นมากว่าที่ เราก็ยังทำ รายได้ยังไม่ เท่าที่ควรนะคะ ถึงได้ ต่อสู้ หาหนทางนะคะ ที่จะดัน ตัวเองนะคะ สมัครสมาชิก ขอบคุณครับสนทวิทย์ขอบคุณจ้าลูก โอ้โห เป็นสมาชิกให้แม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ เป็นแฟนตัวยง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณลูกชายมากๆเลย โอ้ เป็นแฟนตัวยงให้แม่ตะวัน โชคดี โอ้ ขอบคุณมากนะคะผม ขอบคุณสนทวิทย์มากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาเป็นสมัครสมาชิกให้กับแม่นะคะ โอ้โอ้ดีใจมากเลยวันนี้ <laughs> เป็นเดือนแห่งความรักเลย ได้ความรักจากลูกชายเลยใช่ไหมนี่ ฮะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณนะครับ ก็ ขอบคุณมากค่ะ เรามีช่องทางที่จะสนับสนุน ช่องตะวันรัศมีได้หลายทางนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็สมัครเป็นสมาชิก ของเราก็ครบสามเดือนก็จะมี นะคะ ของสมนาคุณนะคะ จาก ช่องของเราแล้วก็ Super Thanks ได้นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกเวลานะคะ ที่จะสนับสนุนช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้ทุกเวลาเลยนะคะ ส่ง Super Thanks หรือสมัครเป็นสมาชิกให้กับเรานะคะเพื่อน เอฟ ซี วันนี้แม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสุนทวิทย์ด้วยที่สมัครเป็นสมาชิก แฟนตัวยงให้กับแม่ตะวันนะคะ โอ้ดีใจมากๆเลยนะคะผม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับสมาชิกทุกคนเขาก็จะมีสติกเกอร์นะคะ <laughs> สติกเกอร์ ให้ตาสมาชิกจะมีสิทธิพิเศษ ได้อะไรก่อนเพื่อนเลยนะคะเพื่อนสี่สำหรับสมาชิกของเรา นะคะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ดีใจมากเลย ลูกชายสมัครสมาชิกให้นะคะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ก็ มามีเวลามาเที่ยวสุรินทร์เด้อสนทวิทย์นะครับ แฟนตัวยงให้กับแม่ตะวันดีใจมากๆเลยนะคะ ต้อนรับสู่แฟนตัวยงนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ มาเลยมาเลย แม่รออยู่นะคะ แม่ตะวันรออยู่นะคะผม แม่ตะวันรออยู่นะคะ <laughs> รอสนทวิทย์อยู่นี่ เห็นไหม สุรินทร์นะน่าเที่ยวที่ขนาดไหนโรงแรมนิวโฮเทลนะนิวโฮเทลสุรินทร์เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเอ็นมินจะพาไปดูโรงหนัง ศรีสุรินทร์นะคะ เก่านะคะ แต่ว่าวันนี้ เย็นแล้วเอ็นมินก็ จะพักเบรกการไลฟ์สดไว้ก่อนอีกสิบห้านาทีนะคะ ก็จะพักเบรกไว้ก่อน เพราะว่าเอ็นมินจะต้องไปรับลูกชายนะคะ มีมอเตอร์ไซค์คันเดียวไปรับลูกชายนะคะ นะคะ มีหลายช่องทางสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ สมัครสมาชิก แฟนพันธุ์แท้นะคะ แฟนตัวยงนะครับ กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ และก็สมาชิกรายเดือนนะคะ แล้วก็สมัคร Super Thanks ได้นะคะเพื่อน เอฟ ซี สนับสนุนช่องของเราได้หลายชุกช่องทางได้เลยนะคะ เพื่อเป็นค่าเน็ตนะ <laughs> เออค่าเน็ตค่าต่างๆนะคะ เพราะว่าทำ YouTube ก็กว่าจะมีรายได้ยังถึงช่องจะโต แต่ว่าเราก็ยังไม่โตนะคะ เรายังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ <laughs> ก็ขอบขอบคุณครับ ขอบคุณสนทวิทย์นะลูก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแม่ตะวันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ลูกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วย กดไลค์ให้แม่ก่อนค่อยไปนะคะ สนทวิทย์กดไลค์ให้ด้วยนะคะผม อีกสิบห้านาทีเราก็จะลงแล้วนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ อีกไม่นานนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณสนทวิทย์ศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ ที่สมาชิกแฟนตัวยงของเราด้วยในวันนี้นะคะ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลช่วยดลบันดาลให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มีอายุวรรณะสุขภละปฏิทานธนสารสมบัติร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โอกาสหน้า เดี๋ยวไล่หน้าค่อยไปชมว่าแอดมินจะพาไปเที่ยวไหนสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็จะถ้าลงไลฟ์เสร็จก็จะไปรับลูกก่อนนะคะ เย็นนี้ไปอยู่หน้าเวทีบอยสิริชัยและแอนอรดีนะคะ ก็จะเก็บคลิปถ่ายรูปลงช็อตให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะเพื่อนๆซีนะคะ สวัสดีค่ะ